สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่1การแข่งขันหมากฮอส ออนไลน์นะครับกับแอปหมากฮอสขั้นเทพนะครับ เราเริ่มต้นที่เป็นฝั่ง เดินก่อนเขาเดิน ทรงตัดหน้าเสร็จแล้วนะครับ งานนี้เจองานหนักตั้งแต่ เปิดศักราชมาเลย ขึ้นมาทรงนี้ก็ ไปทรงนี้ครับผม ออกไปนี่ ถ้าเดินถูกต้องทั้งคู่ก็ เสมอกันนะครับไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าฝั่งไหนฝั่งใดเดินผิด ก็พลาดพลั้งแพ้ได้เช่นกัน ไปนี่ครับ ต้องละเอียดหน่อยนะครับเจอกับตัดหน้าหรือตัดข้าง ถ้าคนไหนเขาซ้อมมาดีเขาก็เดินได้เนียบ แพ้ยากเช่นกันนะครับ มานี่ ขึ้นไปนะครับให้เขาต่อ2เลย13 17 2แลก2เขาไม่ต่อนะครับเขาไม่ต่อ งั้นเข้ากินฟรี2ตัว ที่แน่ๆเราน่าจะได้กิน1ตัวนะครับ ที่แน่ๆเราน่าจะได้กิน1ตัว เอาละครับเขาเดินให้กินฟรี1ตัวเพื่อ ทำอะไรเขาจะมาปัดตัวนี้ งั้นเราปัดก่อนนะครับเราปัดก่อนแล้ว ปัดไปทางนู้นนะครับ ตรงนี้เราได้เปรียบเยอะนะครับคู่แข่งยอมแพ้ครับผม ถึงเดินตัดหน้าได้ก็ไม่แน่ว่าจะชนะหรือเปล่า โอเค เราไม่ตัดหน้านะครับเพราะเราไม่ชอบอยู่แล้ว ถือว่าเป็นเกมที่ เราไม่ชอบอ้าว <coughs> ไปนี่ครับผมไปนี่ กองโจรกองโจรอู้กันไกลครับผม กันไกลกันไกล ขึ้นไปครับงานนี้ เจอกันไกลเลย ขึ้นไปนี่ก่อน กองโจรรับกรรไกร <laughs> กองโจรทรงดาวนะครับ เรายังไม่เป็นโจรเต็มตัวนะครับเรายังไปจ่อๆไว้เฉยๆ ยังไปจ่อๆไว้อยู่ เอา ตั้งเป็นทรงๆไว้ก่อน เขาก็ไม่ยอมสอดมาครับ ขึ้นไปนะครับผม มานี่ ไปนี่ดีกว่าครับ7ไป10ดักหน้าไว้ก่อน ขึ้นมา เบียดขึ้นไป สอดขึ้นมาทรงนี้ งั้นเราต่อก่อนนะครับงานนี้ต่อก่อน เอาละครับคู่แข่ง เริ่มมีความวิตกกังวลนิดหน่อย ความวิตกกังวลขึ้นไป เตรียมไปตั้งต่อ ถ้าเดินขึ้นมาก็ตั้งต่อได้เลย23 18เอาละครับเวลาคู่แข่งกำลังจะหมดลงนะครับ ขึ้นมาปุ๊บก็ เฮ้ยแทรกกินก็ได้นี่ แทรกกินแล้วถ้าแทรกนี่ล่ะ ถ้าเดินเข้านี่จะไม่หมดมากกว่าเหรอ เนี่ยตรงนี้หมดเลยนะครับ ถ้าแทรกกินยังหนีได้นะแต่ถ้าเดินเข้าเนี่ย เขาหมดตัวเดินนะ นั่นแหละครับเขาเหลือตัวเดียว เราค่อยต่อนะครับเราค่อยต่อคราวนี้หมดจริง <coughs> คราวนี้เข้าไปนี่ ต่อขึ้นไป เข้านี่เลย หมดจริงครับงานนี้ สวัสดีครับมาดูคู่ที่2ครับผมในการ เล่นคู่ที่2ขึ้นไป คู่แข่งก็ออกแนวทรงนี้ ขึ้นมา ไปนี่ครับ ขึ้นมาเป็นมาตรฐาน เราเป็นกองโจรขึ้นมา ไปนี่ครับ ไปนี่ขึ้นมา ไปนี่ขึ้นไป มานี่ ตบ1มา5ครับ ตบ1มา5เลยนะครับ ขึ้นไปนี่ ตัวนี้ ถ้าขึ้นมานี่ เดินดีซะด้วยนะครับคนนี้ เดินดีซะด้วย ขึ้นไป ไปครับ นะครับคู่แข่งคิดแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เจอโจทย์ยากนิดหนึ่งนะครับกองโจรรูปเสี่ยง กองโจรรูปเสี่ยงรูปเสี่ยงต่อเข้าไป บุกเข้าไปเลยครับผม คู่แข่งขยายตัวออกมาทรงนี้ครับ คู่แข่งเวลากำลังจะหมดครับผม เวลากำลังจะหมด ต่อตัดขึ้นไป ไปนี่ครับ มานี่ คู่แข่งยอมแพ้นะครับ สำหรับเกมนี้คู่แข่งยอมแพ้เลยเพราะมันโดนดักทุกทางเนาะ ดักทุกทางเลย ขึ้นไปครับผม มานี่ ตัดข้างไปเลยนะครับให้ตัดหน้าเลย ให้ตัดหน้านะครับขึ้นไปครับผม มานี่ ไปนี่ มานี่ เป็นโจร มานี่ ขึ้นไปนะครับ มานี่ ไปนี่ ไปทรงนี้ครับ ไปทรงนี้ครับผม มานี่ครับ ต่อขึ้นไป ขึ้นมานี่ ตั้งต่อเลยครับผมตั้งต่อทรงนี้ไป ตั้งต่อไปเลย นะครับตอนนี้กำลัง รอจังหวะ เขาก็ไม่กล้าขึ้น10มา14นะครับเนื่องจากว่า เราจะเบียดเข้าฮอต13ไป9 13ไป9ระวังจังหวะนี้กันอยู่ นะครับทรงนี้ นะครับตอนนี้คู่แข่งก็ ชะลอเวลาอยู่นะครับ4 3 2 1หมดแน่โอ้เดินอยู่นะครับเดินทันพอดี เดินทันพอดีเลยไปครับ ทีนี้ก็น่าจะเดิน10 14แล้ว ลงไปเลยแหละครับงานนี้น่าจะสลับฟันปลา14มานี่ เราก็ต้องกินตัวเดียวเลยนะครับ อ๋อเบียดนี่เขาเล่นเบียดนี่ ลงไปนี่ครับ เรียบร้อยครับคู่แข่งยอมแพ้ครับผม <coughs> สวัสดีครับมาถึงคู่ที่3นะครับขออนุญาตเปลี่ยนสีกระดานก่อนคู่ที่3ขึ้นมาแล้วไปนะครับไปเร็วเลย เพื่อให้เวลาไม่นานนะครับ3คู่ไม่อยากให้เกิน20นาทีนะครับผมก็พยายาม เร่งเกมในการเดินอยู่3คู่ โอ้เป็นย่อสั้นนะครับเป็นย่อสั้นโอ้ไม่ใช่สิ จะตัดข้างซะแล้วนะครับงานนี้จะตัดข้างเข้ามา ตัดข้างเข้ามาแล้ว เราก็ ขึ้นไปทรงนี้ตั้งเป็นสามเหลี่ยม มานี่ ขึ้นไปครับผม นะครับ มานี่ ไปครับ ขึ้นไป มานี่ครับ มานี่ ตั้งไปครับเตรียมต่อ เตรียมต่อเตรียมต่อ มานี่ ขึ้นไปครับ เอาละครับเตรียมยิง2หรือยิง3นี่แหละถ้าเราได้จังหวะดีๆนะ หรือไม่งั้นเขาอาจจะเดิน3มา7หรือ3มา8เพราะตัวอื่นเดินแล้วอันตราย มีอีกตัวหนึ่งที่จะไม่โดนกินก็คือ17 21แต่ทำให้เกมออกมาไม่ดีนะครับ ตัวนี้พอเดินได้ <coughs> เอาละครับเขาตัดสินใจเดิน3มา8งั้นเราก็ยิง3นะครับ คิดอยู่นานเลย คิดอยู่นานเลยนะครับงานนี้โดนแล้วครับ1 2 3ครับผม โอเคครับ <coughs> มานี่ครับขึ้นไป นะครับ มีข้อความเข้ามานะครับ มีข้อความเข้ามาไป คู่แข่งน่าจะเป็นทรงมาตรฐานเราก็3ตัวเรียง ถ้ามาทรงนี้หลอกเป็นโจรนะครับ หลอกเป็นโจร หลอกเป็นโจรเลยขึ้นไป นะครับมานี่ก็ ขึ้นนี่นะครับ10 14ยังไวนะครับ ก็เรียกว่าทรงกรรไกรอ้วนนะครับ <laughs> ทรงกรรไกรอ้วน ก็ขึ้นไปครับ มานี่ ขึ้นไปครับผม จ่อขึ้นไปแล้วจ่อขึ้นไป เอาละครับงานนี้ มานี่ลงไปเข้าฮอตครับผม เอาละครับ <coughs> รอนานนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชม โอ้ยอย่า20นาทีเด้อไม่อยาก20นาทีนะครับ ต่อแล้ว ต่อแล้วต่อแล้วต่อแล้วทำอะไรเรา โอ้ต่อแล้วมาทรงนี้โอ้กะว่าเราต่อไม่ได้ งั้นเราเข้ากิน โอ้ใหญ่เกิน20นาที <laughs> เดินลูกพี่เดินเดินเดินตัวไหนก็เดิน ไปครับ เอากินกินมาทางนี้ ไปนี่ กินมาอีก ไปเข้าฮอต เข้าฮอตไหมทีนี้ถ้าไม่เข้าจะบังคับให้เข้านะ ถ้า6มา2เราก็เดิน31มา24นะครับกิน3ต่อเลย แต่ตอนนี้เขายังไม่เดินนะครับรอเขาเดินก่อน เอาละครับไม่เข้านะครับพอรู้อยู่แล้ว งั้นเราจับกินเฉยๆ เข้าฮอต เข้าฮอตกินเสร็จก็วิ่งหนีเพราะไม่งั้นโดนฆ่า กินเสร็จวิ่งหนีไปไหนก็ได้ ไปหมายเลข13หรือหมายเลข9ไม่งั้นจะโดนฆ่าไปปุ๊บเราก็ดึงกลับมาที่เดิมนะครับเทคนิคง่ายๆดึงกลับมาที่เดิมแล้วก็ถอยฮอตมาหมายเลข4เราก็ชนะเหมือนเดิมโอเคครับ